ตโนตินาติเตสระเทวตันเตหิตวา นะเนกวิพิธานิสุปัตตวานิโมขังสุนังอธิกมยนะโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถ อิตายาสัพพะปานินังภูเรตวาปา นิ สัพพะปะตัวสัมโพธิมุตตมังเยเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังจยันโตโพธิยาโม เลสัก
เอา
ยานังนังทิวัตโน เอ วังตวังวิชโยโหหิสยันตุชยมังคะเลอปารา ตังเกสีเสปะทังวิโก คะเลอภิเสเกสัพพะพุทธานังอาคาปะโต ปะโม ตันติสุรัตตังสุมังคลังสุปปาทังสุ จิตังสุขโน สุโม โต ตัสุเยตังธรรมจาริสุปทังกินัง กยกัมมังวาจากัมมังปะทังกินังปะทังกินังมโนกัมมังปะนิทิเต ปะทังกินาปะทังกินานิปัสสวะ นาปันตเต ปะทังเต
ขันหมากเบิดแต่บ่ขันหมาก
แล้วขึ้นมา
พ่อโอ้ถ้าเป็นของเจ้าของจำพ่ออยากได้เมื่ออีกเนาะจ้ะ
แล้วไม่ป่าเออพวกมากก็มาหาเราตัว
จำพ่ออยากได้เมื่ออีก
อ๋อ
เสียไป